ปอกมะกล้วย ลูไปลูมาแล้วบ่ได้ยากนะ
เอาซ้ำอีกอันนะ เอาซ้ำเอาบวงมาแบ่งเข้าเลย แล้วคุณจะแค่เข้ากับต้มคือคนว่าได้
ปอกปานา
ไม่เข้าไม่นอนนะ
อืมปอกบานาน่า
ปอกปานา
บานาน่าบานาน่า ปอกกล้วย
ทุกครั้ง
ไปไปไปลิ้นไปไป
ล้าง
อย่าโซ่อย่าโซ่
ไปเดี๋ยวไปลิ้นลูก
อยากกินดิ
จะกินได้โอ้ให้หลานได้โอ้ย
มันสุกเอาเอาตัวนี้บอกกินบอก
เย้
เอาให้เขาได้
โอ้แม่ก็บ่ฮู้ว่าลูกยา
โอ้ยกินหมดได้
อืม
เอาใบข้าวหอมนะเอาบ่ เอาละเอาอีหลาบ่ลูก
เอาแม่ลูกเอาเอาเดี๋ยวเอาให้นี่ฮะ ทางหลังเจ้านะ
โอ้ยได้บุญเลย
กินมันนี่ละเขาดัง นี่ไม่รู้
บอกว่าอย่าหันใจ
อ่ะก็บ่เต็มอิ่มก็อื้ออะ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 ในเดียวไปโรงพยาบาลอีกเลย
เมื่อยกับลูกอย่างนี้ไปเบิ่งข้างเอามาเบิ่งนี่
ไม่นั่นงะ นั่งบักงะบักคักอยู่
ปอกกล้วยจ้าปอกกล้วย
เมื่อไปเทนอีกก่อน
ธรรมดาเขานั่งท่าเนี่ยต้องนั่งเรียบร้อย
เรียบร้อยสง่าคางาม
มาหุบทางนี้ คนตุ๋ยมันหุบบ่อยากได้
เอาซ้ำมาอีกเอาเข้าไป
ตามบอก
เออ
มันกาโถ
ตามอันแซ่นี่มันบอก
ซ้ำจะเข้าไปมาไปโอ้ยไปห่อนี่แหละลูก
เออเข้ามาเลขดิ
โอ้ไปเลยแล้วเข้ามาแล้วหาบอกกันดีนี่ได้
อืม เข้ามาแล้ว เด้นี่มันเป่าเป่าได้เลยลูกเป่าลูกป่ะ
นะขอกล้วยแน่
ผมแม่บอกเขาเจ้า
เอาลูก จักเลยแม่นข้าวเหนียวบ่
หยุดเอาเข้าไปเขาห่อบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ไปไปไปหาเสียไปให้
เจ้าว่าแม่มาจังไงกัน
เออถึกแล้ว แบ่งนะให้นะ
แบ่งเอายังว่าแม่ว่าเอาสามเขียวมาแบ่งเอาไปลายละย่านเพิ่นตื่นมานานแล้ว
เนาะ แม่ละ เอากล้วยใส่เลย
อืม ที่นี่เด้แม่ว่าบวงมาใส่บัดนี้
บวกเนาะ
เออ
ของเขาบ่จับสลามนี่เขาลวกใช่เลยล่ะ
โอ้ยมายวบเข้านี่ยวบบ่เด้อ ยวบเข้านี่ยวบบ่เด้อ ไปเลย
หมูค่อยคือใหญ่เลยว่ะ เออหมูค่อยคือใหญ่แท้
ไปไปลูก
อืมกินลูกเอ้ย
เอาแล้วเดี๋ยวนี้เอาหม้อมาใส่ไว้ในน้องอ้วนเนาะ มาสามอีกสาม สองทาง
เอาห่อก่อน
บอกให้ตายได้
อืมห่อก่อนห่อเบิ่งก่อน ชอบนี้กับแห้งห่อกระต้มกับเบิ่ง
<laughs> อันอีละเอาหม้อมาให้เป็นตู้ด้วยลูก
เอาหม้อ
หม้อน้ำข้าวปุ้นนั่นเอามาใส่มะกล้วยนี่ปาดนี่กล้วยแบบนี้ ย่าเพิ่นเห็นหลายย่าเพิ่นว่าใส่นี่หลายๆเพราะว่าสามไม้มาโมมีเออหม้อนั่นแหละเมื่อพุ่นเลย
มากนึงให้ได้สองโคม
โอ้ยถ้าตูบุฟเฟ่ต์มากนึงคมนึง
มากนึงให้ได้สี่
มากนึงค่ะได้สี่
แม่
อันนี้มากนึงได้สองเลยซะนะ
ให้เดี๋ยวเซฟ
เออมากนึงบ่ฮู้แล้วเขาสั่ง
มันหน่วยน้อยไม่หน่วยใหญ่
เอาเฮ็ดสามซะนะเฮ็ดสาม
แต่ยามันบ่
อืม
อืม
พอ
นี่เฮ็ดสามนี่เอา
อืมมันหน่วยน้อยเนาะ
เฮ็ดสามก็เอา
มันหน่วยใหญ่เลยในซับนี้เลย
เฮ็ดสาม
ลองเฮ็ดซับนี้
เออหน่วยใหญ่ได้อยู่เฮ็ดเสลียงเอาปาดเสลียงเอา
มากนึงให้ได้สี่มาก
เฮ็ดจะสามเลย
บ่ ไปเสลียงซิเลย
เฮ็ดสี่เลย อืม เรื่องบ่สุดมันยาวอ่ะนะค่ะ
อันนั้นยาวเลย
ผสมกล้วยกับข้าวเตรียมไปห่อ
ไปอีกเอาอีกโอ้กินกินกิน
กินบ่เหลือพิมพ์เดี๋ยวนี้ไม่ตู้ตีเด้อเด้อ
กินกินพวกเขาเฮ็ดหลายคนแล้วเขาต้องกิน
กินบ่
นะลูกนี่อันนี้ละเอ็ดบุญเลย
อืม
อืมมันถ้วยถ้วย
ย่านกล้องทางนั้นย่านสูตรแตกอยู่เรื่องนั้นเลย
โอ้ยน้ำมึงอ่ะไอ้ได้คนตุยเนาะ โอ้มันก็สรุปเข้าบ้างกลางนั่นแหละ
โอ้ย บ่ตุ้ยก็บ่นั่นเด้อมันบ่ได้เลย
เออหน่วยใหญ่แบบมันน่ะได้แล้วสี่อันฮะสี่แม่ฮะ <coughs> เขามีวีเดียวเท่านั้นแหละใหญ่นะ
อืม
จูมเข้าไปแล้วพาหยุดก่อนว่าพระนเช็ดตองแล้วว่ะบ่พอเฮ็ด
เด้
หยุดก็ย้ายแล้วเข้ามาแล้วว่ะ
โอ้ยถ้าเสร็จแล้วยังผู้เสร็จก็เสร็จผู้ห่อก็ห่อแล้ววะ
บ่แล้วข้อยก็พากันเช็ดอยู่นั่นแหล้ว
อืม บ่ได้จะเทื่อแล้วมึง เข้าไปให้พวกเพิ่นเลย
<laughs> เออ
บ่แล้ว
อืม
ที่เพิ่นเฮ็ดดึกก็ที่เพิ่นก็มาเผาดึกแล้วบ่ทุกบ่ต้อง
ผู้เสร็จ
เออให้จิเพิ่นอยู่หั่นแหละ
มือ
อืม
เอากระทำทายย่อไปเท่าเล็กเท่าน้อยเออ
ข่อยก็เฮ็ดได้ข่อยยังชิดแต่ผมบ่เลย
ก็ถ่าเสร็จผู้เสร็จผู้เสร็จผู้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 ล่างล่างตัว ให้ค่อยไปแบบนั้นเลยแล้วแล้วพร้อมกัน
เออบอกว่าผมไม่ตั้งเฮ้ยอ๋อ
สั่นเฮ็ดกินห้าเต่ายังบ่แล้วจะเทื่อ
ขนาดเฮ็ดกระทันหันได้ค่ะบ่ได้วันนั้นเลยไว้เตรียมเลย
โอ้ย ทันเด้ หลานสาวว่ามีตู้เจ้าสุดทันอยู่บ่นี่ใส่บาตรทันลูกขึ้นมาเฮ็ดกินน่ะสามโมงห้าหม้อ
จะมาเด็กมืออัน
เต่าห้าปิ่น
มืออันมือมือเฮ็ดแบบนี้แหละมืออันตั้งกองบุญ
จะบู้มื้ออื่นผู้หลายคนเนาะ
บ่ปานใดแล้ว
ทุกคนก็ บ่ได้หลายได้สามสี่สี่ห้าคน ผู้เฮ็ดกินแท้แล้วมีแต่ข่อยกับแม่พ่อมันแม่ยาอีหมีหั่น
อืม
มันเฮาก็สบายใจเนาะเฮา
อืม
มันแซ่บครับจุก
เออมีแต่เจ้านี่แหละเป็นหลัก
ก็บ่อืม มันก็บ่ได้มีผู้อื่นด้วยกัน
เดี๋ยวพื้นไปเฮ็ดอยู่เฮือนไปหาเพิ่นผู้อื่น
ไปหาผู้อื่นเออไปหา หาผู้อื่นเขาก็บ่อยากมา
มากันกะมาคือบ้านเฮาก็เด็กเขาก็จับบาซอยได้
เออ
เป็นรักกะ
เขาก็บ่รักแล้ว
บ่ได้รัก เฮ็ดอะไรเฮ็ดแต่พอเข้าอ่ะตื่นแต่เช้าแล้วมื้อเฮ็ดแต่พอเข้าอ่ะลุกมาบัดเอาเพียง
อืมเห็นอยู่ดอก
เย็นเบียร์แล้วก็บ่บ่
บ่แล้วดอกให้เจ้า
เต้นพร้อมได้ผู้ร้องเพลงร้อง เพื่อจะได้พาเข้าอันนั้นนะ
อืมยังพูกับเมาได้
เนี่ยเต้นพร้อมเต้น ร้องเพลงคาราโอเกะว่าอ้าวแต่พอเข้าลูกแต่พอเข้า
จะล่างซ้ำอีกนะแบ่งข้าวแล้วก็
ไป
แบ่งกล้วยอีก
ไปป้าว่าชิโต กินบ่โอ้กินบ่น่า ที่โตกินใส่สิเดียวแตะตอกได้
เจ้าเลือกเอาเราบ่กล้วยอันนั้น
จักแล้วบ่ฮู้
หรือว่าใส่หมด
บ่ซื้อใหม่บ่ใส่บาตรก็ได้ฮอดมือนั้นมาเนี่ยเล่เบิดละ
เออซื้อใหม่ละเออแม่นละ
ยืมก็เด้อ
อืม
บ่แล้วห้ามยืม
โอ้ยสามอยู่
งายะ
แล้วคือเก่าเลย
งายะแล้ว
แล้วยากแล้วยากแล้ว หมดแล้วบ่ เก็บใส่เก็บใส่
หมดแล้ว
มากน้ำหนาว
ยายเลาะกลางบ้านนี่หรือมันพายายไปบ่
อืม เราบ่ได้อันนั้นได้เรา
เราบ่อยากขี่รถเราเป็นวินเมื่อวานนี่น่ะ เพิ่นมาเพิ่นมานอนตอนสวยเพิ่นเป็นวินเฮาวินเพิ่นว่าน่ะ
เออ ขี่รถว่านี่เป็นวิน
อืม
อืมขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเลยซะ
เข้าห้องขึ้นลงมาเมื่อยได้บ่ได้นั่งซ้ำ
เออแม่นแหละไปฮอดนี่ขึ้นตะแรกลงอีกแล้วมันความแล้วนะ
ก็สิย่างออกได้แล้ววะ
เพราะว่าคนบ่คักบัดนี้บ่เจ็บใจคนเคยเฮ็ดเอง คือแม่สิก็เอิ้นสิไปฮอดเดือนไปเลาะเจอ ฉันบ่ได้เอิ้น นางเจอกับมาเซ้ย ก็บ่เป็นเฮ็ดได้แม่แบบนี้นะ
เฮ็ดอยู่เด้อ ระว่างานเฮือนตู่เขาเจ้าภาพขี้ถี่เจ้าภาพลงมือเฮ็ดเองเอ้าเฮ็ดเองเฮ็ดจังได๋หั่น บอกหมู่มาซอยหมู่บ่อยากมาซอยบัดทีงาน
เออละ
โทรนำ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 บ่ไปก็นำนำนำอยู่ บ่เฮ็ดเองเฮ็ดจังได๋ซั่น มีแต่เว้าหลานนี่แหละอันแม่อีย่าอีนั่นแหละ เฮือนข้อยเจ้ามาซอยเฮือนเจ้าข้อยซอย
กินบะ
เป็ดแม่ฉันกิน
บ่กินดอกกินแต่งัว
บอกคุณยอมเด้อมากล้วยเด้อยังมีอีกเด้อเข้ายังมีกอกมาอยู่ได้นี่
อืม ตากแดดอยู่หั่นบ่ยอมยับอีก
โอ้ยขอยบ่ได้ฮ้อน
แล้วมันไปเบิ่งน้ำหวานน้ำส้มบ่จักอีนาง
จ้ะ งมกินหน้าผากนี่
ภายในมื้อนี้แดดออกแน่
อืม
เมื่อวานนี่ยิ้มเลยเมื่อวาน
เบิดมือ
โอ้เข่ง
นอนเบิดมือซ้ำนี่แม่จังลุกสี่โมงที่บ่แม่ลุก
เข่งผลที่ละเช้าจนเช้ามา ว่าจะถ่ายเอามันเขามาเบิ่งกะเอาแล้วเปียงเปียงโอ้โหย่าซะว่าจะได้มาเจ็บกลางทุนให้
เมื่อใดฟ้าห้องแห้งๆไปลงสไลเดอร์ แล้วมันบอกเด็กน้อยถอยรถมาใกล้ๆได้ยินเสียงเขาล้มกันนะงดอันนี้
อืม
ไปได้ยินเสียงเขาล้มกันสูระวังสูไว้ เขา ไม่มีได้ยินสุยป้า
วัดสายไฟจะบ่รู้
ป้ามีแต่พวกพวกมีแต่พวกขี้ข้านนั่นนี่เนาะนาง
เอามาปวดเนาะ
เออใช่ค่ะ
เบิงเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว
อันนั้นนะท่านท่านผู้ชมที่
อ่ะผู้ชมที่น่ารัก
มีแต่ยืนให้กำลังใจกันคักโพด
ซื้อซื้อซื้อ
เมื่อระบะ
เบิดแล้ว
เด็ก
เฮ้ย
ซื้อจะ ทำสำเร็จ
นี่ก็ หามเข้าไปให้พวกเธอแล้วบัดนี้ พวกเธอก็อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เอาทรงนี่บัดนี้ เอามากล้วย
ผสมเลยบะ
บ่บ่ผสมแล้วมากล้วยไว้ก่อนเอาตัวนี้แล้วเลยเด้จะเอาห่อมาใส่มากล้วยไปอีกครั้งหนึ่ง เอาหม้อมาอีกไหม ย่านมากล้วยย่านมากล้วยบ่พอก็ห่อมาใส่ไว้
อืม เดี๋ยวเราจะไปห่อข้าวต้ม
อืม
เอฟ ซี ไปดูคลิปต่อไปการห่อข้าวต้มมัด เป็นยังไง เตรียมงานบุญ
ไป
บาย โอเค บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป